วันนี้จะคุยเรื่องกำเนิดนะโม เมื่อจะมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือทางพระพุทธศาสนาครั้งใด พิธีกรหรือมัคคนายกจะต้องมีการตั้งนะโม3 ครั้งทุกครั้งไป เหตุที่เป็นเช่นนี้ คำว่านะโมนั้นเป็นมาอย่างไร หรือมีกำเนิดมาอย่างไร วันนี้จะขอคุยให้ฟังโดยย่อดังต่อไปนี้ อสูรตนหนึ่งชื่อสาตาคีริยักษ์ถิ่นพำนักณสาตาคีรีภูผา เข้าฟังธรรมจากองค์พระศาสดา เปี่ยมศรัทธากล่าววาจาว่านะโม อสุรินทราหู ผู้ถือตนว่าตัวใหญ่ แต่มีจิตใจใคร่ฟังธรรมอยู่อักโข หลังฟังธรรมกล่าวตัสสะคารวะพระพุทโธ ลดโมโหว่าตัวโตกว่าใครใคร ท้าวตาตุมหาราชโลกบาล กล่าวคำขานพระควะโตด้วยเรื่อมใส อรหะโตคำบูชาขององค์อินถิ่นวิไร สัมมาสัมพุทธัสสะนั้นไซของท้าวมหาพรหมนำคำกล่าวทั้งห้าเรียงลำดับได้ตำรับนะโมที่เหมาะสม เรามนุษย์เทวดามหาพรหมน้อมเสียนก้มอภิวาทพระศาสดา คำว่านะโมเกิดมาอย่างไรหรือกำเนิดนะโมซึ่งจะพูดในวันนี้มีสาระสำคัญที่สรุปได้ดังต่อไปนี้คำว่านะโมเป็นคำกล่าวของสาตาคีริยักษ์ซึ่งเป็นบริวารตนหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่สาราที่สาตาคีรีภูผา ข้าฟังธรรมจากองค์พระศาสดาแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสไปอย่างยิ่งจึงเปล่งวาจาว่านะโม ซึ่งแปลว่าพระผู้มีพระภาคทรงเป็นใหญ่กว่ามนุษย์เทพยดาพรหมมารยักษ์และสัตว์ทั้งปวง คำที่สองคือคำว่าตัสสะเป็นคำกล่าวของอสุรินทราหูผู้ที่ถือว่าตัวเองตัวใหญ่กว่าพระพุทธเจ้า ลังเลใจอยู่นานกว่าจะเข้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าได้ เมื่อเข้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วต้องแหงนหน้าคอตั้งบ่า ฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสไปอย่างยิ่ง ขอแสดงตนเป็นอุบาสกและรับเอาพระรัตนตรัยตลอดชีวิต เปล่งวาจาว่าตัสสะแปลว่าขอบูชาขอนอบน้อมขอนมัสการคำที่สามคือคำว่าภควโต เป็นคำกล่าวของชาวท้าวจาตุมหาโลกบาลทั้งสี่คือทตรส วีรุณหกวีรูปักและท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรซึ่งดูแลโรคทั้งสี่ทิศอยู่ ได้พาบริวารเข้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสไปอย่างยิ่งเปล่งวาจาว่าภควโตแปลว่าพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้จำแนกธรรมอันยิ่งอย่างไม่มีใครยิ่งกว่าคำที่สี่คือคำว่าอรหะโตเป็นคำกล่าวของท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้เข้าฟังธรรม ฟังคำตอบจากพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งบรรลุธรรมชั้นโสดาปัตติผลเปล่งวาจาว่าอรหะโตแปลว่าอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสไกลจากเครื่องข้องทั้งปวงคำที่ห้าคือคำว่า สัมมาสัมพุทธัสสะเป็นคำกล่าวของท้าวมหาพรหม ท้าวมหาพรหมเมื่อฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสเปล่งวาจาว่า สัมมาสัมพุทธัสสะแปลว่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยพระองค์เองทรงรู้ดีรู้ยิ่งรู้จริง กว่าผู้อื่นใดเมื่อนำคำทั้งห้ามาเรียงลำดับกันแล้วก็จะได้คำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะซึ่งแปลความรวมได้ว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง เหตุที่จะต้องมีการตั้งนะโมสามครั้งทุกครั้งก็เพื่อเป็นการบูชาพระปัญญาธิกะพระศรัทธาธิกะและพระวิริยาธิกะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำหรับในวันนี้ก็ขอพูดเกี่ยวกับกำเนิดนะโมโดยย่อเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านเจ้าบึงจังหวัดราชบุรี